อ่าสวัสดีคุณผู้ชมนะฮะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมเอ่อ Side Pocket กันแล้วนะฮะ ซึ่งเป็นเกมยายหลับนะฮะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่นให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะฮะ เนื่องจากว่าใน channel เรามีแต่เกมแนวยิงแบบ shooting ทั้งนั้นเลยฮะ ไม่มีเกมแนวแบบลงกีฬาบ้างเลยนะฮะ สักหน่อยครับสักหน่อย วันนี้เราจะมาดูสเต็ปเทพของการดวลสนุกกันนะฮะ ว่าจะเล่นได้ดีขนาดไหนนะฮะ Stage หนึ่ง ready yeah เปิดมานะครับก็จะเจอไอ้ลูกสนุกโง่ๆหกอันนะฮะ ก็เปิดเลยเต็ม max นี่ อ่าไหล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 ลูกเขียวลงไปน่าไปแล้วหนึ่งลูกอย่างสวยงามนะฮะ ซึ่งกติกาของเราคือยิงลูกสนุกให้มันตกให้ทุกให้ครบทุกอันนั่นแหละครับ ไม่ต้องเรียงสีนะฮะ อยาก เอาอันไหนลงก็ตามสบายเลย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องต้องดูองศาดีนี่ ไม่ต้องแรงมาก เอาชิบหาย เออไอ้ลงลงลงโอ้ อะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับเรายังเหลือโอกาสสามารถยิงได้อีกหลายลูกเลยฮะ ยังไม่ต้องไม่ต้องห่วงฮะ ยังอยู่อีกนานฮะอ่ะ สักหน่อย ความจริงผมก็เล่นสนุกไม่เป็นหรอกนะฮะก็ ลองลองมาเล่นดูครับไม่มีอะไรทำจริงๆฮะ อ่าไอไอขอไอนี่ลูกนี่อีกรอบนึง นี่ยังไงยังไงฟับไอ้ โคตรเท่เลยเขาเรียกว่าลูกชิ่งครับ เขาเรียกใช้บ่อยใช้บ่อยเออภาษาเราก็เรียกใช้บ่อย และลูกนี้มันยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวเออต้องประมาณ เออความแรงไม่ต้องแรงมาก นี่นี่เอ้า ไอ้ลงไปไปลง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  อืมไม่ลงว่ะโอ้ยเซ็งเซ็งเซ็ง เดี๋ยวแล้วมันมีลูกไหนพอลงได้บ้างเนี่ยไม่มีเลย มันโดนมันโดนลูกฟ้าแน่เลยนะว่าแล้วลงลงลงอมไม่ลงโห อืม โอ้อันนี้ก็เยอะก็โดนลูกนั้นแน่นอนนะอย่าเดี๋ยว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 เราต้องมีนี่ฮะอืมมีนี่อาศัยความฉลาดหน่อยนี่เต็มแม็กไปเลย เอา เอาเวรกรรม เอออย่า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 หยุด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 อยู่ตรงนั้นเลยเออ หยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้อืม เอา โอ้ อย่างที่บอกครับว่าเล่นสนุกไม่เป็น <laughs> แล้วก็เสือกมาเล่นอีกอ่ะ งานนี้มึงลงดาวแน่ไม่ต้องห่วง เต็มเหนียวไปเลยพี่เออ อืม โอ้ไม่ลงไม่ลงไม่ลงเซ็งเลยเซ็งเลยอย่างงี้เซ็งเลย อ่ะดูดิว่าลูกลูกชมพูครับจะลงไหมอ่าลงครับ โอเคโอเค อ่าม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 า อ่ะ ยิงยิงลงไปลงไหมลงไหมลงไหม ขึ้นลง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  โอ้ยไม่ลงเว้ย อืม เหลืออีกกี่ครั้งวะสามสี่ครั้งเองถ้ายังไม่ลงหมด หมดโต๊ะอีกก็แพ้เลยตกรอบเลย อ่าพูดไปเกมโชว์เลยเรียกว่า game over ดิเอออ่า อืม สเต็ปกากมากนี่กากจริงๆ แล้วกูจะเล่นยังไงวะเนี่ย อ่า อืม เต็ม max ไปเลยพี่นั่นแหละเยี่ยม เอ้ยโซนเอาลูกโซนดีกว่าโซน ลงไปเลยพี่ มาวัดดวงเลย ยิงยิง ดูดีจะได้ โอ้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 ยโอ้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 ย เอ้ยเอ้ย เอ้ยเดี๋ยวลงดิเฮ้ยลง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 อ้าวชิบหาย กำบาลเลยงานนี้ อ้าว ดูกูหมดแล้วนะเนี่ย เวรกรรม เอออยู่เลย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 อยู่ตรงนั้นเลยเออขอบคุณ game over แม่งไม่ยังไม่ไปถึงไหนเลยแม่งตายหาแต่ด่านแรกเลย พอเลยพอเลยจบเลยพอพอแค่นี้แค่นี้จบจบ